หน้าจอเนาะ วันหนึ่งวันหนึ่งเขียนหน้าจอเท่าไหร่ไม่ทราบ ผมไม่รู้เลยครับ <coughs> ดูนู่นดูนี่ดูรายการการบ้านการเมืองบ้างดูดีรายการเกี่ยวพวกดาราบ้างดีไอ้พวกดาบงดราม่าดู รายการนายพลนายอะไรก็ว่ากันไป อย่างเงี้ย วันหนึ่งวันหนึ่งเคยจับสังเกตบ้างไหมฮะอย่างเงี้ย ถ้าไม่มีการสังเกตเลยก็แปลว่าดูก็ดูไปนะไม่ได้หาอย่างเดียว <laughs> ได้หาอย่างเดียว ผมว่าไงเพราะฉะนั้นคนที่สังเกตเขาจะจับประเด็น ปึ๊บปึ๊บ แม้ตั้งพูดคุยกันนี่เหมือนกันครับท่าน สังเกตเก่ง สองเปรียบเทียบ แปลว่าดูรายการต่างๆนะท่านก็ต้องเปรียบเทียบนะครับ <laughs> ใช่ไหมฮะ เวลาเนี้ย ก็มีผู้คนมาจับทางของลุงนะว่า ก็แปลว่าคนนั้นเป็นคนที่สังเกตเก่ง นะ เปรียบเทียบ ก็เขาคนจะเปรียบเทียบในเรื่องราวที่บอกว่าคนสอนศาสนา จะเป็นกลุ่มอามินอาเมน อมิตพุทธหรือสาธุก็เหมือนกัน กลุ่มสอนศาสนานะครับ ทั่วๆไป ผมใช้คำว่าตลาดสดตลาดแห้งนะครับ แล้วท่านก็มาฟังลุงเขาให้ทีเนี่ย มันก็เลยเกิดการเปรียบเทียบหรือเปล่าเนี่ยฮะใครก็ตามที่อยู่ในล็อกอย่างเงี้ยฮะ นั่นนะท่านมีความพิเศษ จะเห็นข้อแตกต่าง ต้องขึ้นแต่ช่างเปรียบเทียบครับจึงเห็นข้อแตกต่าง นะ ทำนองเดียวกันทีนี้เข้าเป้าเลย ทำไมพวกเราจะค่อยจึงพยายามอยากจะให้ท่านเกิดความรู้สึก ก่อนเป็นอย่างไร before เวลาคุยกับลุงก็ดี หรืออะไรก็ได้นะฮะ ความรู้สึกมันเปลี่ยนแปลงไปไหม เห็นไหม ก็สังเกตตัวเองตรงนั้นนะครับ ก็จะมีความพิเศษในส่วนตัวเพราะสังเกตตัวเองมันง่ายกว่าไปสังเกตสิ่งอื่นรอบข้าง มันมาถึงเวลาแล้วครับท่าน นะแบบว่าเดินทางสวนกันเนี่ยนะครับ จะรู้ทันทีว่าใครมีกลิ่นตัว กลิ่นปากเวลาคุย หรือ มันจะรู้สึกว่าไอ้พลังงานที่มันสวนเชื่อเฉือนกันมันผ่านตัว ถ้าคนสังเกตจะรู้ครับเหมือนกับรถบนถนน รถใหญ่สวนทางมา10 ล้อก็แล้วกัน ของเรารถเล็กเนี่ย ลมมันจะตีวืดวาด คนสังเกตเก่งจะไวเพราะฉะนั้นต้องมีของสองสิ่งให้เปรียบเทียบ จึงจะเกิดการสังเกตและหาข้อแตกต่าง สิ่งที่ได้ข้อแตกต่างนั่นคือปัญญาครับท่าน